สวัสดีครับแม้ว่าพวกเขาจะพลาดการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปอย่างน่าเสียดายแต่ทว่าในเวลานี้ทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลนั้นเรียกได้ว่ากลับมาเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของศึกพรีเมียร์ลีกอย่างเต็มตัวแล้วและในฤดูกาลหน้าพวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ5นักเตะที่มีข่าวพัวพันว่าอาร์เซนอลนั้นจะดึงตัวมาร่วมทัพซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับและสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก 54 มีครบทุกค่ายเกมแหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพันที่ตอนนี้มีโปรโมชั่นเอาใจสายกีฬาโบนัส 5% ทุกยอดฝากสนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก 54 โดยเรามาเริ่มกันที่นักเตะที่อาร์เซนอลจะดึงตัวมาร่วมทัพคนแรกได้แก่มอยเซส ไกเซโดมิดฟิลด์ดาวโลทีมชาติเอกวาดอร์วัย 21 ปีจากสโมสรไบรตันโดยในรายของมอยเซส ไกเซโดอาร์เซนอลนั้นต้องการตัวเขามาร่วมทัพเป็นอย่างมากซึ่งในช่วงกลางฤดูกาลที่ผ่านมาถึงขนาดขั้นที่ทัพปืนใหญ่นั้นยอมทุ่มเงินสูงถึง 70 ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวของไกเซโดแต่ทว่าทางไบรตันนั้นก็ได้ปฏิเสธไปโดยในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้อาร์เซนอลนั้นได้หวนกลับมาล่าตัวมอยเซส ไกเซโดอีกครั้งซึ่งในฤดูกาลนี้ไกเซโดนั้นลงสนามไปทั้งหมด 43 นัดซัดไปได้ 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์พร้อมกับช่วยให้ไบรตันก้าวขึ้นมาจบในอันดับที่ 6 ของศึกพรีเมียร์ลีกและคว้าตั๋วไปลงเล่นในศึกยูโรปาลีกได้สำเร็จ นักเตะที่อาร์เซนอลจะดึงตัวมาร่วมทัพคนที่ 2 ได้แก่ชาบี้ซิมอนแนวรุกดาวโลดทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 20 ปีของสโมสร PSV ไอโฮเฟนโดยสำหรับชาบี้ซิมอนนี่คือหนึ่งในแนวรุกดาวโลดที่หลายทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปต่างจ้องกันตาเป็นมันซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาชาบี้ซิมอนนั้นลงสนามให้กับ PSV ไป 47 นัดซัดไปได้ถึง 21 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์พร้อมกับช่วยให้ PSV คว้าแชมป์ไปได้ 2 รายการและล่าสุดหลังจากที่เขาได้ทำการเปลี่ยนเอเย่นต์คนใหม่ของซิมอนนั้นต้องการให้เขาย้ายไปร่วมทัพปืนใหญ่ซึ่งอาร์เซนอลเองก็เป็นหนึ่งในทีมที่ติดตามดูฟอร์มของชาบี้ซิมอนมาสักพักหนึ่งแล้วและถ้าอาร์เซนอลพร้อมให้เขาลงสนามอย่างสม่ำเสมอซิมอนเองก็พร้อมจะย้ายมาร่วมทัพเช่นกัน นักเตะที่อาร์เซนอลจะดึงตัวมาร่วมทัพคนที่ 3 ได้แก่อิลคาย กุนโดกันมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมันวัย 32 ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยสำหรับอิลคาย กุนโดกันอนาคตของเขานั้นยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามเพราะเขายังไม่ตัดสินใจที่จะต่อสัญญากับแมนซิตี้และก็ยังไม่ได้ตกปากรับคำที่จะเซ็นสัญญากับบาร์เซโลนาเช่นกันซึ่งล่าสุดอาร์เซนอลนั้นกลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่ก้าวเข้ามาแย่งชิงตัวกุนโดกัน โดยในฤดูกาลนี้อิลคาย กุนโดกันนั้นโชว์ผลงานได้อย่างร้อนแรงให้กับทัพเรือใบสีฟ้าโดยเขาลงสนามไปทั้งหมด 51 นัดซัดไป 11 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์พอพาแมนเชสเตอร์ซิตี้ผงาดคว้าทริปเปิลแชมป์ได้สำเร็จ นักเตะที่อาร์เซนอลจะดึงตัวมาร่วมทัพคนที่ 4 ได้แก่ไคฮาแวร์ตแนวรุกทีมชาติเยอรมันวัย 23 ปีจากสโมสรเชลซีโดยในรายของไคฮาแวร์ตก่อนที่เขาจะย้ายมาร่วมทัพเชลซีอาร์เซนอลนั้นก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่อยากได้ตัวเขามาร่วมทัพเช่นกันซึ่งในเวลานี้ทางเชลซีนั้นกำลังพยายามที่จะขายตัวฮาแวร์ตออกจากทีมให้ได้เร็วที่สุดซึ่งก่อนหน้านี้เรอัลมาดริดนั้นเป็นตัวเต็งในการคว้าตัวฮาแวร์ตไปร่วมทัพแต่ทว่าล่าสุดหลังจากที่ทัพราชาชุดขาวถอนตัวจากการลากไคฮาแวร์ตไปร่วมทีมมันก็มีข่าวลือออกมาว่าอาร์เซนอลนั้นได้ส่งตัวแทนไปคุยกับเอเย่นต์ของฮาแวร์ตเพื่อเจรจาถึงความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะดึงฮาแวร์ตมาร่วมทัพ และแล้วก็มาถึงนักเตะที่อาร์เซนอลจะดึงตัวมาร่วมทัพคนที่ 5 ได้แก่ เดแคลนไรซ์มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษวัย 24 ปีจากสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ด โดยสำหรับเดแคลนไรซ์นี่คือเป้าหมายหลักของอาร์เซนอลมานานแล้ว แต่ทว่าก็ยังมีทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกทั้งแมนยู แมนซิตี้และเชลซีที่ต่างอยากได้ตัวไรซ์ไปร่วมทัพเช่นกัน แต่ทว่าค่าตัวของเดแคลนไรซ์นั้นอาจจะสูงถึง 100 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดหลังจากที่ไรซ์พาเวสต์แฮมผงาดคว้าแชมป์ยูโรปาลีกคอนเฟอเรนซ์ได้สำเร็จ ข่าวการย้ายทีมของเขาก็กลับมาร้อนแรงอีกครั้ง และในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าเดแคลนไรซ์นั้นอาจจะย้ายไปร่วมทัพทีมยักษ์ใหญ่ และได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เขาใฝ่ฝันถึงสักที